นอนนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกับ 2025 Volkswagen Beetle รถยนต์สไตล์คลาสสิกที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการออกแบบที่น่าหลงใหลยิ่งขึ้น Beetle เวอร์ชั่นใหม่นี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิมไว้ได้อย่างดี แต่เพิ่มความล้ำสมัยทั้งภายนอกและภายใน สำหรับดีไซน์ภายนอก Beetle 2025 ยังคงใช้เส้นโค้งแบบคลาสสิกแต่มีความเฉียบคมมากขึ้นไฟหน้าเลดรูปวงรีขนาดใหญ่กระจังหน้าทรงเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา บอดี้มีเส้นสายที่พลิ้วไหวและมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วที่ดูทันสมัยตัวถังมีสีให้เลือกหลากหลายเช่นสีเหลืองพาสเทลฟ้าเมทัลลิกและสีขาวมุกซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถแสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่ ในด้านเครื่องยนต์ Beetle ใหม่มาพร้อมขุมพลัง 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังประมาณ 150 แรงม้าและแรงบิด 250 นิวตันเมตร ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ DSG 7 สปีดที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะมากสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ห้องโดยสารภายในของ 2025 Beetle ถูกออกแบบอย่างเรียบหรูพร้อมกับแผงควบคุมดิจิทัลขนาด 10 นิ้วและหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ และมีระบบทำความร้อนแสงไฟภายในแบบ Ambient Light ปรับสีได้ตามต้องการเพิ่มความพรีเมียมให้กับการขับขี่ ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้ติดตั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้องมองรอบทิศทาง และเซ็นเซอร์จอดรถทั้งหน้าและหลัง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง สำหรับฟีเจอร์พิเศษอื่นๆ Beetle 2025 ยังมาพร้อมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร สรุปแล้ว 2025 Volkswagen Beetle เป็นรถยนต์ที่ผสมผสานความคลาสสิกและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบสไตล์ย้อนยุคแต่ไม่ทิ้งความทันสมัย ทั้งในเรื่องของดีไซน์สมรรถนะและความปลอดภัย แอการาอาปาโกเยวิดีโอปาซันดาอายาโฮทูไลกาจารุราคาเรมออราคาเทรนโคซับสไครบาคารานานาพูเลมเคียงกี้ฮามาเลตรเอ็นไอซีไฮออราดิลากัสปายานาคารีฮาราดีนาซีฟาอเปกลายฮันยาวาดาออราฟีรามิเลตเฮมเอกานายคาราเกสาทะอากาวิดีโอเมม